ครับผม สวัสดีครับ ผมเอกนิษฐ์ ปัญญาครับ ชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครับ น้ำหนัก หกสิบแปด ครับ เชียงรายครับ พญาเมืองรายครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เดือนตุลาครับ ปี สองห้าสี่สอง ครับ กลางรุกครับ อยากเล่นทุกตำแหน่งเลยครับ เป็นคนเงียบๆครับ เล่นเกมครับ กินกาแฟครับ เอ่อ กินข้าวครับ น้ำพริกอ่องครับ ชอบกินทุกอย่างเลยครับ สิบครับ ตั้งแต่เด็กชอบดูบอลแล้วก็ชอบเบอร์สิบ ไนกี้ครับ แพนทอม อันเดส อินเนสตาครับ แมนยูครับ <laughs> สี่สามสามครับ ชอบปั่นโค้งๆครับ ว้าย <laughs> อันนี้ถามแต่นี่ ถ้าเห็นแล้วถูกใจก็ ก็ชอบครับ ยังครับ <laughs> นานแล้วครับ สู้เต็มที่ครับ